ทุกคนต้องการสิ่งที่ชื่นชอบและไม่โดนเกลียดกันทั้งนั้น แต่บางครั้งเราก็เอาความสุขไปผูกไว้กับคนอื่นมากเกินไป จนต้องแสร้งทำในสิ่งที่ไม่ชอบ แค่เพื่อไม่ให้ถูกเกลียด หรือมองว่าเป็นตัวประหลาด ทั้งที่จริงแล้วอีกฝ่ายไม่ได้แคร์หรือชอบ ที่สิ่งที่เราทำมากนัก มีหนำซ้ำ เรายังต้องทนอึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำไมเราต้องทุกข์ใจขนาดนั้นล่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลิกฝืน ทำตามใจคนอื่น แล้วกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ เราพบกันในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เบลล่าก็ขอเสนอในหัวข้อ ความฝันเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะท่านผู้ชม เรามาซื้อหวยจากความฝันกันดีกว่าค่ะ ความฝันนะคะ คือลางที่บอกเหตุค่ะ เราจะแบ่งเป็นสามประเภทนะคะ คือมีฝันดี ฝันร้าย แล้วก็ฝันไม่ดีกับไม่ร้ายนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ฝันดีกันก่อนนะคะ ฝันดีเนี่ยคือเป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ส่วนฝันร้ายนะคะ คือฝันที่เป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดเรื่องร้ายหรือมีเคราะห์กรรมที่กำลังตามมานั่นเองค่ะ ส่วนสามนะคะ ฝันไม่ดีไม่ร้ายคือความฝันที่ไม่ถือว่าเป็นลางบอกเหตุใดๆ แต่เป็นเพียงความฝันที่เกิดขึ้นแบบเรื่อยเปื่อย แบบคำที่เขาว่านอนมากกินมากแล้วก็ฝันมากนั่นเองค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะ เบลล่าน่าจะเป็นอย่างที่สามนะคะ ว่าฝันมากนอนมากกินมากนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าความฝันไหนที่ให้โชคกับท่านผู้ชมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะท่านผู้ชม เบลล่าขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เบลล่าเอามาบอกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เขารวบรวมกันมานะคะ ตามเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในด้านของความฝันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ฝันเห็นรถค่ะ อ่า เป็นไป ทุกคนนะคะ ทุกท่านเนี่ยเบลล่าเชื่อว่าต้องเคยฝันเห็นรถกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าฝันเห็นรถนะคะ คันดังกล่าวอย่างเช่น ฝันว่ารถหาย ฝันว่ารถนั้นเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ฝันว่ารถถูกชน ฝันว่ารถตกเหว ตกน้ำ ชนเนิน ถูกไฟไหม้ หรือฝันว่าเห็นญาติหรือคนรู้จักหรือบุคคลอื่นๆนะคะ ที่มีชื่อเสียง นั้นขับรถมาและเห็นเลขทะเบียนรถเป็นต้นนะคะ ถ้าฝันเกี่ยวกับรถในทำนองนี้นะคะ ไม่ว่าจะความฝันนั้นจะเป็นรถของตัวเองหรือรถของบุคคลอื่นก็ตาม เขาถือว่าเป็นลางบอกนะคะว่าเราเนี่ยจะได้โชคลาภจากรถคันนั้นค่ะท่านผู้ชม ยิ่งถ้าเป็นรถที่เพิ่งซื้อนะ หรือเพิ่งออกใหม่เนี่ย เบลล่าบอกเลยค่ะ ว่ามีโอกาสที่จะถูกหวยตามเลขทะเบียนนั้นเนี่ยเป็นไปได้มากเลยนะคะ ทีเด็ดค่ะ ฝันเห็นเลขที่บ้านนะคะ หรือว่าฝันเกี่ยวกับบ้านนะคะ อย่างเช่น ฝันเห็นเลขที่บ้าน หรือฝันเกี่ยวกับบ้าน อย่างเช่นว่าบ้านไฟไหม้ ฝันว่าบ้านที่อยู่เนี่ยพังลงมานะคะ ฝันว่าเด็กถ่ายอุจจาระใส่บ้าน หรือฝันว่ารถชนบ้านเป็นต้นนะคะ ถ้าเป็นฝันลักษณะนี้บรรดาเซียนหวยนะคะ ทั้งหลายเนี่ยแนะนำให้ซื้อตามเลยค่ะ เลขที่บ้านเนี่ยที่ฝันถึงเนี่ย ซึ่งจากการสอบถามจากผู้ที่เคยฝันเกี่ยวกับบ้านนะคะ และนำบ้านเลขที่เนี่ยไปซื้อหวยเนี่ยมีหลายคนนะคะ เคยถูกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่ถูกนะในงวดแรกหรืองวด มันก็ต้องถูกสักงวดนะคะ แล้วค่อยๆซื้อไปแบบตามทุกงวดเนี่ยรับรองค่ะ สักงวดหนึ่งต้องถูกแน่นอนค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วมาหาค่ะ อย่างเช่น ฝันเห็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายญาติเพื่อนหรือคนรักที่จากไปแล้วมาหานะคะ ความฝันลักษณะนี้เช่นนี้จะบอกว่าผู้ตายจะมาให้ลาภนั่นเองค่ะ ให้ซื้อหวยตามอายุผู้ตายไปเลยนะคะ อย่างเช่นผู้ตายตายเมื่ออายุหกสิบสี่ก็ให้ซื้อหกสิบสี่ตามนั้นนะคะ ถ้าซื้อหวยตามอายุผู้ตายเนี่ยที่ตนฝันนะคะ เท่าที่สอบถามมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยถูกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะในกรณีที่มีห้องพักนะคะ และฝันเกี่ยวกับห้องพักของตนเองนะคะ อย่างเช่น ฝันว่าไฟไหม้ห้อง ฝันว่าห้องที่เช่านั้นน่ะผุพังลงมา ฝันว่าได้ย้ายไปอยู่ห้องใหม่ ฝันแล้วก็จำเบอร์ห้องนั้นได้นะคะ หรือฝันว่าจัดงานเลี้ยงฉลองในห้องนั้น ฝันว่ามีคนเนี่ยมาทักเลขห้องว่าสวย ฝันว่าทักว่าทางไปได้ดี อ่า เป็นต้นนะคะ ความฝันทำนองนี้นะคะ งวดนั้นนะคะ มักจะออกเลขที่ห้องของตนเองค่ะ หรือในกรณีที่ไปเช่าโรงแรมหรือห้องพักชั่วคราว หากแนะ เกี่ยวกับห้องหรือเบอร์ห้องนะคะ หรือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นไปได้นะคะ ว่างวดนั้นเนี่ยจะออกเลขหน้าห้องนะคะ โดยเฉพาะถ้าฝันใกล้หวยออกเนี่ย มีพี่ข้างห้องคนหนึ่งนะคะ ฝันว่าเห็นรถสิบล้อนี่นะคะ ชนประตูห้อง สี่ เอ่อ สี่เจ็ดสามนะคะ ปรากฏว่างวดนั้นออก เจ็ดสี่สาม สลับกันจ้า แล้ววัน แล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไร ก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ เพื่อเบลล่าจะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ